หัวข้อนี้จะมาแนะนำเรื่องของการหาค่าคอมมิชชั่นของพนักงานนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ตัวอย่างก็คือ ตัวอย่างแรกจะเป็นยอดขายหรือว่าค่าคอมมิชชั่นที่มีแบบเงื่อนไขเดียวนะครับ ก็คือ 1,000 บาทขึ้นไปก็จะได้ 2% นะครับ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งจะมีหลายเงื่อนไขหน่อยนะครับ ก็คือแบ่งตามยอดขายที่ขายได้นะครับ 1,000 ก็จะได้ 2% เท่าเดิม ถ้า 5,000 ได้ 5% แล้วก็ 10,000 ได้ 7% นะครับ ซึ่งจะมีการแบ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการนะครับ โดยจะเริ่มที่เงื่อนไขเดียวกันก่อนนะครับ จะง่ายกว่า วิธีการเราจะแปลงจำนวนเปอร์เซ็นต์นะครับ เนื่องจากว่ามีเงื่อนไขเดียวอยู่แล้ว ก็เอาตัวเลขที่มีอยู่นะครับ หารด้วย 100 ก็จะเท่ากับ 0.02 จากนั้นครับ ก็มาคลิกที่ช่องที่เราต้องการ เราจะเอา 0.02 ที่ได้นะครับ มาคูณกับยอดขายจริงๆ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับลงไปครับ แล้วก็คลิกที่ยอดขายจริงนะครับ และคูณด้วย 0.02 เพราะว่ามีค่าเดียวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ enter จากนั้นก็คัดลอกที่ช่องนี้ครับ เอามาวางไว้ ทั้งหมดนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นของแต่ละคนมาที่มีเงื่อนไขเดียวนะครับ วิธีนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ต่อไปมาดูหลายเงื่อนไขกันบ้างนะครับ ตรงนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน lookup เข้ามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ คัดลอกแล้วก็วางนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลงมาด้านล่างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราไปที่เซลล์ที่เราต้องการนะครับ คือเซลล์นี้ แล้วก็เลือกที่แทรก เลือกที่ฟังก์ชัน ที่ประเภทของฟังก์ชันนะครับ เราจะเลือกเป็นตารางคำนวณ และเลือกที่ lookup คลิกที่ถัดไปนะครับ ตรงนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน เริ่มต้นที่ด้านบนค้นหาเกณฑ์ตรงนี้ ให้เราเลือกยอดขายของเราครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะตรวจสอบนะครับว่า 3,000 เนี่ยเข้าเงื่อนไขได้บ้าง ลงมาที่ค้นหาเวกเตอร์ครับ 1,000 5,000 และ 10,000 คลิกคุมไปเลยนะครับ และสุดท้ายครับ ตรงที่ผลลัพธ์เวกเตอร์ ก็จะเอามาค้นหาข้อตกลงอีกนะครับ ว่าจะใช้อันไหน ก็คลิกที่ 0.02 เลื่อนลงมา แล้วก็ปล่อย สุดท้ายก็จะได้มาแล้วนะครับ แต่ให้เพิ่มเติมตรงนี้ไปนะครับ ก็คือเราจะรวมเข้าไปกับส่วนของยอดขายนะครับ ผมคลิกที่ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายคูณ แล้วก็พิมพ์ตัว F2 ลงไปนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ ก็จะได้ส่วนของค่าคอมมิชชั่นปรากฏขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับที่ช่องที่เหลือนะครับ จะใช้วิธีการคัดลอก แต่เราจะมาคัดลอกในช่องของ formula นะครับ ผมคลิกคุมก่อนนะครับ แล้วก็กด Ctrl C เพื่อคัดลอก จากนั้นกด Escape ออกครับ มาช่องที่ต้องการแล้วก็กด Ctrl V แล้วก็ต้องเปลี่ยนค่าสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนของ formula ที่เราคัดลอกมามันเป็นของช่องด้านบนนะครับ ตอนนี้เราเลือกใช้ส่วนของ F3 นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น F3 ด้วย คลิกแล้วก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ที่ด้านหน้าตรงนี้อีกอันนึงนะครับ แล้วก็ Enter นะครับ ที่ช่องนี้เช่นเดียวกันครับ คลิกขวาแล้วก็เลือกวาง แล้วก็ไปแก้ไขให้เป็น F4 ครับ แล้วก็ Enter เราจะใช้วิธีนี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ และนี่ก็คือผลที่ได้ของค่าคอมมิชชั่นทั้งหมดนะครับ ก็จะเท่ากันจากข้างบนนะครับ ลองเลือกเอาไปใช้งานกันดูสำหรับการปรับค่าคอมมิชชั่นให้พนักงานนะครับ